คุณหมอเป็นห่วงอะไร
นะครับ
ถ้าไคลแม็กซ์เขาทำพลิกแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
คุณหมอเป็นห่วงอะไร
คือหมอกำลังอยากให้เรามองว่า เวลาเราดูละครเนี่ยถึงแม้ว่าโอเคเราอาจจะจินตนาการเยอะแฟนตาซีเยอะแต่อยากให้มีเรื่องราวที่เป็นจริงและมีความเป็นประโยชน์บ้างเพราะอย่างใจหมอเนี่ยเวลาเราเจอคนไข้หลายคนเนี่ยเรื่องราวเนี่ยยิ่งกว่าละครนะครับ รุนแรงกว่าละครเยอะแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าวิธีการแก้ปัญหาของเขาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยผิดหมดเลยมันถึงมาจบลงที่โรงพยาบาลถูกไหมครับเพราะฉะนั้นละครเองเนี่ยก็มีลักษณะที่คล้ายๆกันแล้วถ้าเกิดว่าเราแก้ตรงนั้นได้ทันเนี่ยจะไม่ต้องจบลงที่โรงพยาบาลแต่ถูกหักมุมด้วยการแค่ มาขอโทษแล้วก็ใส่แหวนให้แล้วก็ทุกอย่างดีหมดซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่น่ากลัวเพราะว่าคนชีวิตจริงๆมันจะไม่เป็นอย่างนั้น
เอ้ยคุณหมอพูดนี้ทำให้ผมเป็นห่วงมากเพราะคุณหมอบอกว่า
นะครับ ครับ
พบคนไข้ที่ในครอบครัวเนี่ยมันคล้ายๆกับในละคร
ครับ
แล้วก็ในที่สุดแล้วมาสรุปอยู่ที่ต้องเป็นคนไข้แล้วมาหาจิตแพทย์
ครับ
แต่ว่าในละครเนี่ยกลับ ส่งเสริมลักษณะแบบนี้แต่ไปจบ โดยการที่ผู้ชายคุกเข่าใส่แหวนแล้วมันก็เลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทุกอย่างก็กลับมาดีเป็นปกติหมดซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่
คุณหมอเกรงว่าคนจะใช้วิธีแก้ปัญหาเหมือนในละครเพราะคิดว่าในที่สุดแล้วมันจะจบเหมือนละคร
นะครับ ครับ ครับเราปรากฏว่าเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อ่านข่าวนะครับไม่แน่ใจว่าโพลอันไหนไปสำรวจปรากฏว่า
อ๋อ
อาชีพหรือว่าบุคคลที่เด็กเด็กๆวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยอยากจะเติบโตขึ้นมาเนี่ย มี2อาชีพที่เป็นจุดเด่นมากอันที่1คือนักการเมือง
ครับ
เขาบอกว่าเป็นนักการเมืองแล้วทำผิด ไม่ค่อยโดนลงโทษแล้วก็รวยด้วย
เราแก้กฎหมายได้
อะฮะ ครับ อันที่2
<chuckles>
คืออยากเป็นพระเอกหนัง เพราะว่าไม่ว่าจะทำเลวทำชั่วยังไงในที่สุดก็
นางเอกก็รัก
happy ending นางเอกก็รัก
อ๋อ
นี่คือจากการสำรวจเด็ก
ค่ะ
จริงๆของเรานะครับมันเลยบอกว่าเอ๊ะสังคมมันน่ากลัวหรือเปล่านะครับจริงๆหมอคิดว่าบางทีบางคนที่ฟังรายการดูรายการอยู่ก็อาจจะบอกว่าหมอคิดมากไปหรือเปล่านักวิชาการขี้วิตกกังวล
อืม
แต่ปรากฏว่าได้มีโอกาสคุยกับจิตแพทย์เด็กหลายๆคนนะครับท่านพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยลักษณะเหมือนกันหมดเลยเด็กใช้วิธีคิดแบบนี้หมดแล้วเด็กที่มักจะเป็นเหยื่อคือเด็กผู้หญิง
อืม
เยอะนะครับแม้กระทั่งนักจิตวิทยาท่านหนึ่งเขาเคยคุยให้ฟังบอกว่าเขาเคยให้คำปรึกษากับเด็กผู้หญิง ที่มาด้วยอาการซึมเศร้าร้องห่มร้องไห้เพราะผิดหวังเรื่องความรักแล้วเขาก็ถามว่าจุดที่หนูเศร้า จากเขาเนี่ยคืออะไรเป็นคำตอบที่ช็อกมากเลยเขาไม่ได้เศร้าผิดหวังเพราะว่าเขาถูกทำร้ายแต่เขาบอกว่าเขาเสียดายเพราะว่าแฟนเขาเนี่ยหล่อมาก
อืม
นี่คือ
อ๋อแม้จะถูกผู้ชายทำร้าย
ครับนั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือผู้ชายหล่อมาก
อ๋อ
เลยไม่อยากจะเสียเขาไป
ใช่
แสดงว่าคุณหมอมองว่าละครก็ไปสร้างค่านิยม
นะครับ ครับ
เรื่องความหล่อเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่ให้น้ำหนักเรื่องนั้นมากกว่า
ครับ ครับ
การที่เขาต้องเศร้าเสียใจเพราะว่าเขาถูกทำร้าย
ครับมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้รักตัวเองเลยนะ
อืม
เรารักเขาเรายึดติดหลงอยู่กับตัวเขาตัวเราจะเป็นอะไรก็ช่างซึ่งหมอบอกได้เลยว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาแบบนี้เนี่ย
อืม
เมนหลักๆเลยปัญหาหลักๆคือไม่ได้รักตัวเองมัวแต่นั่งรักคนอื่นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีละครเองเนี่ยก็สร้างค่านิยมของการที่ไม่ได้รักตัวเองเห็นไหมครับนางเอกแต่ละคนเนี่ยยอมเป็นข้าทาสบริวารให้เขาตบตีให้เขากดหัวจิกหัวใช้สารพัดนะครับแล้วก็ไปหลงรักเขาไปทุ่มเทอะไรให้เขามากมายโดยที่ไม่มีบทบาทของการที่จะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองเลยเนี่ย
อืม
อืม
นี่คือภาพที่เด็กวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยดูแล้วก็จะเลียนแบบตามแต่ถ้าผู้ใหญ่โอเคละเราไม่ค่อยหวง
เราก็ไม่ได้อย่างวิธีการนำเสนอละครเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้ให้วิธีการคิดนะคะที่ทำให้คนดูแล้วรู้จักคิดนะคะบางทีก็ให้คล้อยตามแล้วก็คนก็มีความสุขในแง่ที่ว่าเขารู้สึกว่าที่เขาชอบเพราะว่าเขาดูแล้วเขาเดาได้และคาดหวังได้ว่ามันจะจบยังไงก็คือทุกเรื่องมันก็มักจะจบแบบ
อืม
happy ending นะคะก็ 99.99 นะคะที่ต้อง happy ending นะคะ
Happy Ending คือผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานกันแล้วก็จบ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะทั้งที่มันไม่ใช่จุดจบของเรื่องนะคะแต่มันเป็นจุดเริ่มต้น ของชีวิตจริงอะนะคะแต่ว่าเขาก็
ครับ
คนดูเนี่ยก็มักจะไปคาดหวังว่าเนี่ยเผื่อว่าถึงแม้ว่าฉันจะถูกเขาทรมานถูกทำร้ายอะไรมามากมายเนี่ยแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็จะต้อง
ก็ได้แต่งงานกัน
ค่ะต้องลงเอยด้วยดีนะคะแล้วก็ ก็คาดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะต้องสำนึกตัวเขาจะต้องกลับมาเป็นคนดีอย่างเงี้ยเพราะว่าเขารักเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลังจากแต่งงานเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะว่า
นะคะ ค่ะ
หลังจากชีวิตคู่ที่ Happy Ending ตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรต่อมันต้องดูภาค2ภาค3 เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนเลยนะครับว่า
ค่ะ
นิสัยคนเนี่ยนะถ้าภาษาชาวบ้านมากที่สุดเรียกสันดานเนี่ยคือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะโอกาสที่จะมาแก้ไขเนี่ย
หลังแต่งงานแล้ว
ยาก คือมันไม่มีทางเปลี่ยนได้ง่ายหรอกมันยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่มันเห็นว่าตอนจบ
อืม ค่ะ
Happy Ending เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นอย่างที่คุณนาตยาบอกแล้วหลังจากนั้นสิ มันจะเกิดเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆอีกไหมเนี่ยหลายคู่นะครับที่มาปรึกษาหาหมอเรื่องปัญหาชีวิตครอบครัวเนี่ยปรากฏว่า ตอนแต่งงานนี่คือเหมือน Happy Ending ของหนังแต่หลังจากนั้นนี่ปัญหาเยอะมากพอเราย้อนกลับไปก่อนแต่งงานเนี่ยโอ้โฮคุณเห็นมาตั้งเยอะนะแต่คุณหลับตาคุณไม่มองเลย
ไม่ยอมมองประเด็นหรือข้อเท็จจริง
ไม่ยอมรับความจริง
ใช่นะครับ
เพราะว่าคุณนาตยาหยิบประเด็นที่น่าสนใจ ละครทีวีของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมาลงเอยกันตรงแต่งงาน
ค่ะ
แล้วก็จบเรื่องอวสานตอนสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ชีวิตของมนุษย์จริงๆเนี่ย ไอ้แต่งงานเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความรักที่เหลืออีก40
ค่ะ ค่ะ
50 60 ปีเนี่ยโอ้โหมันอีกยาวนาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และไอ้สันดานดิบของคนเนี่ยมันจะโผล่มาอีกเยอะ
ค่ะ
เมื่อเวลาผ่านไป
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็บอกว่า ที่หวังว่าจะไปเปลี่ยนเมื่อแต่งงานแล้วคงจะเปลี่ยนเขาได้เนี่ยยาก
ค่ะ
ยากครับ
จริงหรือเปล่าว่ายากจริงไหม
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยตอนนี้ในหลักการรักษาทางการเรียกว่าทำจิตบำบัดนะครับเราจะเน้นให้คนไข้เห็นเลยว่าการเปลี่ยนแปลงผู้อื่นเนี่ยมีข้อจำกัดเยอะมากแล้วก็ยากมากเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นจริงๆต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนอันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นความทุกข์หลายๆคนเนี่ยมันจะมาจากการที่เรามีความคาดหวังว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาให้ได้นะครับแล้วทีนี้อย่าลืมว่าชีวิตจริงเนี่ย
อืม
เราคาดหวังแบบนั้นแล้วเราเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นมันไม่ได้แต่ถ้าในละครเนี่ยผู้กำกับหรือว่าคนเขียนบทละครจะเขียนยังไงก็ได้จะเขียนให้เขากลับมาเป็นยังไงมันได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องแยกดีๆนะครับเราแยกตอนนี้เราแยกไม่ออก
เออจริงนะพอคนเราอายุ20กว่า30แล้วเนี่ย
นะครับ
จะเปลี่ยนตัวเองยังไม่ง่ายเลย
ค่ะ
เราจะไปหวังว่าให้คู่ครองเนี่ยเขาจับเราเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมัน
ครับ
ค่ะ
คงจะไม่ง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันไม่น่าจะแบบเปลี่ยนแปลงได้เพราะความรักอย่างเดียว
ครับ
แต่ผมก็ไม่เคยคิดนะครับว่าจะมี
นะ
ละครที่พระเอกข่มขืนนางเอก แต่มันก็มีแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อทุกเรื่องเกือบจะทุกเรื่องเลยค่ะ
มีครับมีเยอะแยะเลยครับ
เกือบจะทุกเรื่อง
ช่วงหลังๆจะเป็นอย่างนี้อย่างที่พูดนะครับว่าตอนหลังๆพระเอกไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วตกลงเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เลยรู้สึกไหมครับว่าการที่ถูกแฟนข่มขืนเนี่ยเป็นของธรรมดาละครทีวีเขายังมีข่มขืนกันเลย
นะครับ
ก็คิดว่าเขาก็น่าจะแยกแยะได้นะคะว่านั่นมันคือละคร นะคะ
หวังว่าจะแยกแยะได้
ค่ะค่ะ
และจริงๆแล้วแยกแยะได้ไหมครับเพราะว่า
<chuckles>
คนสร้างละครเนี่ยเขาพยายามบอกกับผม ว่าคนดูเขารู้นั่นมันเป็นละครมันไม่ใช่ของจริงแต่ของจริงมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตกลงคิดว่าแยกแยะได้ไหมื
ค อผมคิดว่ามันต้องดูช่วงอายุด้วยนะครับว่า ถ้าเป็นเด็กเด็กเล็กๆเนี่ย
อืมอาจจะแยกแยะไม่ได้
เราบอกว่า ช่วงเวลาตรงนั้นเด็กควรจะนอนเนี่ยไม่เชื่อหรอกครับแล้วผมยังทุกวันนี้ยัง Anti อยู่เลยว่าการขึ้นมาว่าเป็นนอหนูชอช้างทอทหารอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยเห็นด้วยคือเหมือนกับ ทำขึ้นมาเพื่อบอกว่าฉันได้ทำแล้วนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่ต้องผู้ใหญ่แนะนำอะไรก็แล้วแต่เด็กก็ยังอยากดูไม่ขนาดว่าเคยได้คุยกับเพื่อนบ้านคนที่สนิทกันเนี่ยซึ่งเป็นบ้านที่ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดมากเลยถึงเวลาลูกต้องนอนเนี่ยลูกยังถึงขนาดว่าไปเปลี่ยนนาฬิกาเนี่ยให้ช้าลง
อืม
เพื่อจะได้ดูละครนี่คือเด็กดีนะครับเด็กก็ยังติดละครขนาดนี้
อืม อืม
มันมีความพยายามอยู่กับในกลุ่มของผู้ผลิตรายการส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะเรียกว่าเป็นผู้ผลิตรายการแบบน้ำดีนะคะมีความพยายามที่จะ รวมกลุ่มกันแล้วก็ทำรายการที่มีคุณภาพอยู่เหมือนกันนะคะแต่ตรงนี้อาจจะยังเป็นความพยายามเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะต้องมีกลุ่มกลไกที่จะเข้าไปสนับสนุนเขาอย่างเช่นที่สส.ก็ทำอยู่ในระดับหนึ่งถ้าหน่วยงานอิสระหรือหน่วยงานของรัฐเองที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่บ้างนะคะเช่นกทช.
นะคะหรือกสทช.ในอนาคต หรือแม้แต่กระทรวงวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยถ้ามาช่วยกันนะคะร่วมมือกันแล้วก็พัฒนากลไกตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ผู้ผลิตน้ำดีมากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวผู้ชมนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่า เราคงต้องร่วมมือกันหลายๆฝ่ายผู้ชมเองเนี่ยก็คงต้องพัฒนาตัวเองนะคะซึ่ง แต่อย่างบอกอย่างว่านะคะจะให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีกลไกสนับสนุนเลยมันก็อาจจะยากนะเพราะฉะนั้นมันควรจะต้องมีเครือข่ายทางสังคมนะคะเครือข่ายโรงเรียนเครือข่ายครอบครัวเครือข่ายผู้ปกครองเนี่ยที่เข้ามาช่วยกัน ขับเคลื่อนสังคมแล้วก็สร้างกระแสความตื่นตัวให้ผู้บริโภคสื่อเนี่ยนะคะอาจจะ ย้อนกลับมาดูว่าไอ้ที่เราดูไปแต่ละวันมันเป็นยังไง ช่วยกันกระตุกให้ผู้ชมเนี่ยมีพลังขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนจากการที่เป็นเพียงแค่ผู้บริโภคแบบนิ่งเฉยนะคะให้อะไรก็รับหมดเนี่ย ค่อยๆพัฒนาตัวเองมาเป็นผู้บริโภคที่ active แล้วก็มีพลังมีเสียงที่จะส่งออกมาไปถึงผู้ผลิตหรือเจ้าของสถานีหรือนายทุนของสถานีมากขึ้นเนี่ยไอ้นี้มันต้องการ การทำงานเป็น massive อะค่ะเขาเรียกเป็นกลุ่มคือถ้าเรายังเป็นแค่ปัจเจกบุคคลนั่งดูทีวีเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกว่าเรามีพลังที่อยากจะทำอะไร แต่ถ้ามันมีเครือข่ายมีการสนับสนุนแล้วรวมกันมันจะเกิดเป็น massive power ขึ้นมาค่ะ
เคยสังเกตเรื่องคน พิการบ้างไหมครับ
ครับ
ในหนังหรือใน